ซิกมาโซฟาจ๋าพี่มาแล้วจ้าวันนี้นะครับแวะมาดูโซฟาร้านซิกมาโซฟานะครับ พิกัดอยู่ที่ดอนเมืองสีกันนะครับเพื่อนๆสามารถพิกัดมาร้านได้เลยนะครับผมมาเนี่ยก็มาเจอเฮียพอดีเลยนะครับ เฮียเจ้าของร้านอยู่แล้วก็วันที่มานะครับเป็น 11 11 นะครับแกให้โปรส่วนลดไปอีกนะครับประมาณหลักพันนะครับไม่ธรรมดานะครับเฮียบอกเอาไปเลยลูกเอาไปเลยนะครับร้านโรงงานเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเองนะครับเฮียบอกถ้าสั่งปุ๊บเดี๋ยวทำให้เลยอาทิตย์เดียวได้นะครับโคตรโหดนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับเฮียเขาก็แนะนำนะครับว่าแต่ละรุ่นชื่อรุ่นอะไรนะครับมันดียังไงนะครับการใช้งานต้องเลือกยังไงแกก็แนะนำดีมากๆเลยนะครับผมก็ให้แฟนลองนั่งนะครับเฮียบอกลองนั่งดูชอบแบบไหนก็ลองนั่งดูนะครับเลือกได้แบบนุ่มแล้วก็แข็งนะครับผมว่าเลือกนุ่มน่าจะดีกว่านะเราเลือกแบบนุ่มมาเพราะว่า แข็งมันแข็งไปนะครับแล้วนุ่มมันก็ไม่ได้นุ่มมากนะครับนุ่มแบบสบายๆแล้วก็ ขานะครับเราสามารถเลือกรูปแบบได้ว่าจะเอาแบบไหนเหลี่ยมหรือว่ามนขนาดไหนนะครับเนี่ยเลือกได้เลยเดี๋ยวเฮียบอกเฮียจัดให้นะครับเลือกเอาที่ คนซื้อคนอยู่คนใช้ต้องการนะครับนี่เราเลือก แบบนี้เลยสรุปเราชอบตัวนี้ว่ะทุกคน2คนแล้วก็รวมหัวกันบอกว่าเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ มูจิเข้ากับบ้านเรานะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับพอเลือกขาเลือกรูปแบบนะครับก็มาเลือกสีนะครับเลือกผ้านะครับ เราเลือกแบบผ้าที่กันน้ำกันไรฝุ่นด้วยนะครับเพราะว่า จะได้ดูแลง่ายๆนะครับแต่ว่าผ้าพวกนี้ก็จะมีราคาเพิ่มราคาที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับของผมก็จบที่ประมาณ2ปลายๆนะครับถือว่าไม่แพงนะเพราะเคยไปดูในห้างแม่งแพงกว่านี้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สุดท้ายครับ เฮียบอกรูดบัตรไหมล่ะ เรียบร้อยครับเป็นหนี้เป็นสินนะครับจัดไป เฮียบอก1อาทิตย์ได้นะครับใครอยากดู ตัวจริงก็ติดตามไว้เดี๋ยวผมวันหลังมา ทำคลิปให้นะครับว่า เข้ากับบ้านไหมนะครับ โอเคตามนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ นี่ครับเป็นเพจร้าน Sigma Sofa นะครับคนติดตามตั้ง 1.2 แสนนะครับไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดจริงๆนะครับร้านนี้นะครับแล้วก็เฮียเขาบริการดีนะครับโรงงานอยู่ตรงข้ามเลยนะครับทำให้เลยนะครับสุดยอด แล้วก็อันนี้เป็นพิกัด Shopee นะครับร้านใน Shopee เฮียเขาก็มีนะครับใครไม่อยากมาร้านอยากสั่งออนไลน์ก็ กดสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับผ่านลิงก์ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะจ๊ะสวยทุกอันแล้วก็นี่ครับ ลิงก์นะครับ Affiliate ก็จะอยู่ตามคลิปนะครับคลิปทุกคลิปเลยนะครับมีตั้งแต่ description คำอธิบายผมแปะไว้หมดนะครับมีสมัครบัตรเครดิตเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับแล้วก็ซื้อประกันรถยนต์นะครับ ซื้อคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เพื่อนๆ จัดกันได้เต็มที่เลยนะครับ สมัครบัตรเครดิตหรือว่าเก็บคูปองเนี่ยจัดไป โอเคครับ